เก่งพูด
สวัสดีฮะคุณแม่ฮะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะฮะ
วันนี้ พาแม่เดินทำบุญ
ไปไหนฮะเนี่ย
ลูกเก่งจะพาแม่ไปทำบุญไงล่ะลูก
ที่ไหนเอ่ย
เก่งจะพาแม่ไปไหนบ้างอาจารย์วันนี้
วันนี้เราจะไปเที่ยวและทำบุญกันที่ วัดท่าหลวงนะฮะพิจิตรนะครับไปไหว้หลวงพ่อเพชรกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนถึงแวะ รับประทาน ปลาอร่อยๆนะฮะ ที่ ร้าน อาหารร้านบ้านปลาใหญ่นะฮะร้าน อาหารที่โด่งดังเก่าแก่ของ พิจิตรนะครับ
เย้
นี่พี่แหม่ม ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
อีก10 นาที6 โมง
โอ้โหเช้าตรู่ รถไม่ติดฮะ ไป ลุยกันเย้
เย้
เย้
เราจะไปกับรถตู้ที่น่ารักของเราประจำบ้านเรา
ฮะ
คุณแขก ประมาณนั้น ชมไปข้างหน้าหน่อยข้างหน้ารถเราเราวิ่งกำลังเดินทางซูมไปข้างหน้าเลย คุณแขกของเราขับรถดีมาก ไม่เล่นนางน่ารัก คุณพาเดินทางปลอดภัยทุกที่นะคะแม่ เดินทางกันไปทำบุญด้วยเที่ยวด้วยวันนี้ ลูกๆมีเวลาพาแม่เที่ยวทำบุญ โอเค เอาผัดปลาดุกแห้ง
ผัดผักราดข้าวอะค่ะแล้วก็กุนเชียงหมู
หุงข้าว
ไอ้กุนเชียงปลา
หุงข้าว อย่างเดียว น้ำแข็ง อือฮึ
เราแวะร้านแรก ชื่อร้านทองพันช่างข้าวแกงทองพันช่าง เป็นร้านแรกของครัวคุณต่อยเขาบอกอย่างนั้นอยู่ในปั๊มปตท ถนนอะไรไม่รู้
ย้อนแสงนิดหน่อยอ่ะ ตอนนี้มาทำอะไรจ๊ะ
และกินข้าว
มากินข้าวนะครับ
รอบสองละไม่ใช่กลางวันนะรอบสองเฉยๆ
นี่ฮะอาหาร นะฮะเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้อาหารว่างค่ะ อันนี้เรากำลังเตรียมพร้อมกับอาหารว่างอยู่
เขาก็จะมี ชาม จานมาประมาณ
นี่เขาเรียกอาหารว่างคือมันยังว่างเปล่าอยู่
ไม่อยากจะเล่นมุกนี้
อาหารว่างกับน้ำเปล่า
แวว
อย่างนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นเลยเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วจะได้พี่นึกว่าเอากลับบ้าน
แปลกดี
เป็นไงครับแม่
อลังการมาก
วืบโอ
อัน้นี้เก่งสั่งอะไรไปนะ
นี่คือต้มยำน้ำใสปลาขาว ปลาขาวเป็นปลาแบบไหนปลาขาว
ปลาขาวหรือปลากด
ปลาขาว
ปลาข้าวเป็นปลาหนัง
ปลาขาวปลาขาว
ไม่มีเกล็ดหนังจะอร่อย
ที่บ้านเรามีกำมังกว่านี้ไหมแม่
อ๋อไม่ใช่สิอันนี้คือปลา
เก่งสั่งปลากด
นี่คือปลากด ปลากดเป็นปลาหนัง
ปลาขาวเป็นปลาเกล็ด
ปลาม้า
เอา
ปลาม้าปลาเกล็ดปลาคล้าวเนี่ยเอาไว้ทำผัดชาเดี๋ยวดูผัดชา
ประมาณ
เพราะเราดูรายการมาเราดูรายการ
นี่ชิ้นใหญ่ๆ
ปลามา
ตักให้แม่ก่อน
น่ากินมากน่ากินมาก
ผมบอกอันนี้เอามาใส่อะไร
นี่มาแล้ว
ใส่แป้งใส่กระดูก
นี่มาแล้วแม่ นี่ไง นี่คือปลา
โอ้โห
ขาว
อลังการงานสร้าง
อลังการมาก
เนี่ยเก่ง
เป็นไทย
นี่คือผัดชา
โอ้ย
ปลาขาวเป็นไงฮะแม่ชิ้นใหญ่ไหมฮะ
ยิ่งใหญ่มาก
นี่แขกที่พา เราเดินทางมา น่ากินไหม
น่ากินมาก
แม่ชิมก่อนดูว่าผ่านไหม ทอดมันเป็นไงฮะพี่แหม่ม
แขกเอาเลยลูกไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
ต้องชิมทอดมันเพราะเป็นคนที่ชอบกินทอดมันมากไปที่ไหนต้องสั่งทอดมัน
ไม่ต้องเกรงใจ
อร่อยมากครับทอดมัน
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ทอดมันนี่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย
ใช่
เพราะว่ามัน
มาก็ระวังก้างกันนิดนึง ก้างมันใหญ่ ก้างมันแข็ง ก้างมันเป็นลักษณะที่เป็นกระดูก มันไม่ได้ก้างธรรมดา
ไม่เป็นไรแม่ระวังเถอะพูดไปกินไป ก้างมันลื่น อร่อยมาก ตอนนี้เรามากินร้านครัว ปลาใหญ่นะฮะ ตอนนี้เป็นไงแม่น้ำผัดฉ่าดีไหมฮะ
อร่อยมาก น้ำผัดฉาอร่อยมาก ผัดฉามันไม่เหมือนกับที่เราไปกินผัดไทยอย่างอื่น
นี่เป็นไงฮะ
เครื่องมันเป็นแบบโบราณโบราณมาก อร่อย
แล้วมันไม่เลี่ยนนะ
ไม่เลี่ยน
ไม่
ไปนะ มันจะไม่ขมเพราะเขาปอกเป็นแต่แม่ปอกมันจะขม
เป็นจานก็มีค่ะเป็นจานก็มีค่ะ
เอาแม่ซื้อไปอันหนึ่ง
แค่ไหนฮะ
แพ็คละ50ค่ะ แพ็คใหญ่
ก็มาซื้อตอนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อน
เดี๋ยวเขาจะกลับเขาชิมก่อน
กินได้เลยค่ะ
อันนี้เขาเรียก
ทองดีค่ะ อันนี้คือขาว
ส้มโอทองดี ทองดีคือสีชมพูเออสีขาว
อันนี้คือขาวขาวแตงกวา
อันนี้ขาวแตงกวา
จากขาวแตงกวาจะกรอบ
อ๋อแล้วอันนี้จะมีน้ำฉ่ำๆหน่อย จริงๆนะอ๋อ อันนี้ขาวแตงกวา
ตอนนี้คือ ชิมนะฮะแม่กินไปยังไม่ได้จ่ายตังค์เขา
อร่อย เดี๋ยวจะกลางวันค่อยซื้อ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ไอ้ที่มันสามลูกนี้เท่าไหร่
100ค่ะ
เดี๋ยวกลับแล้วซื้อ
เนื้อจะเป็นแบบนั้น
รสชาติเป็นไงฮะ
อันนี้
ขาวแตงกวา
ขาว
สีขาวค่ะ
ขาวแตง
สีขาว
ถ้าจะซื้อก็ขาวแตงกวา
ค่ะขาวแตงกวาจะอร่อยกว่า
ใช่มันกรอบอันนี้มันจะน้ำฉ่ำๆโอเคมันอร่อยคนละอย่างอร่อยทั้งสองอย่างแต่อร่อยคนละอย่างแต่ว่าพักก่อน
ค่ะ อร่อยกว่าละอย่าง